29 มิถุนาป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 157 สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาชาวนักสะสม ขอต้อนรับทุกคนทุกท่านนะฮะเข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ พบกันวันนี้เป็นวันที่ 29 เดือนมิถุนายนปีพ.ศ. 2566 EP ที่ 157 ป.ปลามาขายเหรียญอ่ะวันนี้เราจัดเป็น EP เล็กๆท่านผู้ชมฮะ <laughs> ไม่ค่อยมีเหรียญเด็ดท่านผู้ชมฮะเนาะไม่ค่อยมีเหรียญเด็ดจะกักตุนไว้ก็กระไรอยู่ฮะท่านผู้ชมฮะเหรียญมาแบบไหนเหรียญมาถึงป.ปลาก็ลุกลี้ลุกลนที่จะนำออกมาแบ่งปันเพราะส่วนหนึ่งก็ อยากเปิดหูเปิดตาทางช่องของป.ปลาด้วย2ก็คือไม่อยากเหรียญตกค้าง3ท่านผู้ชมฮะอยากได้สตางค์เนาะ <laughs> โอเคท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวป.ปลาจะขอแบ่งปันเลยพอดีป.ปลาติดธุระหลังจาก รีบทำ EP แล้วป.ปลาก็จะติดธุระอยู่เล็กน้อยงั้นป.ปลาขอแบ่งปันเลยเพราะถือว่ารายการเหรียญก็ไม่ค่อยเยอะด้วยเดี๋ยวป.ปลาเริ่มเลยนะฮะใครดูจบแล้วไลน์พูดคุยกับน้องแอดมินได้โอเคเนาะด้านบนสุดท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2520 เรือหงส์เหรียญละ3บาทฮะสภาพนี้เหรียญละ3บาทหลังจากนั้นเราลันมาดูเหรียญ1บาทหลังวัดพระแก้วรูปแบบพระเศียรใหญ่ก็เหรียญละ3บาทเช่นเดียวกัน3บาทเช่นเดียวกันหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะลันลงมาแถวนี้เป็นเหรียญ1บาทปี05ตราแผ่นดินเหรียญรัชกาลที่9 1บาทขนาดใหญ่ท่านผู้ชมฮะเหรียญละ น่าจะอยู่ที่ประมาณเหรียญละ7บาทเหรียญละ7บาทหรือเปล่าไปคุยกับแอดมินเอานะฮะท่านผู้ชมฮะเนาะโอเคเนาะหลังจากนั้นมาดูเหรียญ1บาทพญาครุฑปีพ.ศ. 2517เหรียญละ32บาทท่านผู้ชมฮะหรืออย่างไรก็ไปคุยกับแอดมินเอาได้เลยนะฮะนะป.ปลาปล่อยไฟเขียวอยู่แล้วที่ผ่านมาก็มีแต่เขาโอเคเนาะอ่ะจบตรงนั้นเนี่ยป.ปลามีเหรียญเก่าเก็บท่านผู้ชมฮะเหรียญ2บาทที่ระลึก สภาพน้ำทองในยังจับอยู่เหรียญ1บาทที่ระลึก เขาไม่เยอะท่านผู้ชมมาเอานะเผื่อใครขาดแบบนี้เหรียญละ8บาทฮะเหรียญละ8บาทดูรวงภาพมุมสูงท่านผู้ชมฮะนะเขาเป็นเหรียญเก่าเก็บอ่ะ ผิวเดิมๆยังเหลืออยู่เหรียญละ8บาทท่านผู้ชมฮะช่วงนี้ของไม่ค่อยเข้ามาโอเคเนาะ หลังจากจบเหรียญ2บาทกับ1บาทที่ลึกเราลงมาดูด้านล่างเป็นเหรียญผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะครุฑปีพ.ศ. 2520 ปะปนกับปีพ.ศ. 2522ใครอยากได้ฮะผ่านการใช้งานเหรียญละ20บาท20บาทเท่านั้นเองหรือใครอยากได้ครุฑตรงปีพ.ศ. 2525 โค้ด29ท่านผู้ชมฮะโค้ด29สักเหรียญละ50บาทเนาะก็บางครั้งก็มามากบางครั้งก็ใช่ว่าจะมีท่านผู้ชมฮะเวลาของเข้ามาเยอะๆทีเดียวเนี่ยนักสะสมเดิมๆเขาสะสมไว้หลายปีนะเขาทยอยแบ่งขายให้หลังจากนั้นเนี่ยปะปลายก็ไม่ค่อยจะเจอนะฮะเนาะประชาชนชาวบ้านเนี่ยน้อยคนที่จะเก็บสะสมไว้เยอะท่านผู้ชมฮะเอาเหรียญละ50บาทโค้ด29โอเคฮะหลังจากนั้นเรามาดูเหรียญไลท์ตลับท่านผู้ชมมาสภาพ สภาพไม่ผ่านการใช้งานนี่คือเหรียญ5บาทที่ลึกเอาให้ดูลงนี้ปาไล่กล้องนะฮะเหรียญ5บาทที่ลึกสภาพสวยงามท่านผู้ชมฮะเหรียญละ20บาท20บาทโอเคไหมฮะที่จริงขาย25ก็ได้แต่ไม่เป็นไรปาให้ไปนะปาให้ไป20บาทก่อนวันนี้เหรียญละ20บาทท่านผู้ชมฮะก็ประมาณนี้โอเคเนาะนี่คือ5บาทที่ลึกสภาพน้ำลุ้งจับกันเลยแหละท่านผู้ชมนะเห็นปาไม่ใส่ตลับเอาให้ดูกันเพียวๆเลยให้ดูกันเพียวๆเลยพอดีตลับปาหมดท่านผู้ชมฮะช่วงเหรียญใหม่เข้าเยอะๆเนี่ยปาใช้ตลับเยอะมากเลยโอเคเนาะ ท่านผู้ชมฮะเหรียญละ20บาท5บาทที่ลึกเหรียญละ35บาทฮะสำหรับเหรียญ10บาทที่ลึกเช่นเดียวกันก็วาระแบบนี้ใครมองที่หน้าจอทีวีแล้วก็ไปมองดูเหรียญของท่านท่านขาดวาระไหนสำหรับนักสะสมนะฮะนะถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้ารับราคาเกินเหรียญละ35บาทได้ โทษทีฮะท่านไปขายเกินเหรียญละ35บาทได้ก็ปะปายินดีด้วยท่านผู้ชมฮะ10บาทที่ลึกก็วาระซ้ำๆแบบนี้ท่านผู้ชมมันนี่แหละเวลาของไม่เข้ามาไม่ประชันกันเนาะท่านผู้ชมฮะเหรียญละ35บาทวาระแบบนี้ดูให้ขึ้นใจท่านผู้ชมฮะดูให้ติดตานะฮะ35บาทไม่ผ่านสนามท่านผู้ชมฮะเนาะไม่ผ่านสนามก็ไม่ผ่านการใช้งานนะท่านผู้ชมฮะก็อาจจะมีเก่าเก็บแล้วใหม่เอี่ยมปะปนกันไปประมาณนี้สีสวยท่านผู้ชมฮะยอมรับว่าสีสวยอยู่โอเคนะฮะ35บาทเนาะเรารันมาถึงตรงนี้ท่านผู้ชมนะ35บาทนะต่อจากตรงนี้มาก็จะเป็นของลายสือท่านผู้ชมฮะลายสือเนี่ยเวลามากันเกลียวเลยท่านผู้ชมฮะนะมาคนละ20เหรียญก็มี10เหรียญก็มีใครอยากได้ท่านผู้ชมฮะเหรียญละ 80บาทเอาไปเลยครับวันนี้ปอปาให้ไปเหรียญละ80บาท EP ต่อไปราคามาตรฐานก็คือ100บาทนะท่านผู้ชมนึกออกไหมฮะนะราคามาตรฐานคือ100บาทแต่วันนี้ปอปาให้ไปท่านผู้ชมฮะนะเข้าประชันกันหลายรอบแล้วสำหรับ10บาทลายสือโอเคนะฮะจบจากแถวนี้เราลงมาดูแถวคละเคล้าท่านผู้ชมฮะเอาสภาพผ่านการใช้งานขอบก็ค่อนข้างจะเหมือนกับว่าไม่เรียบเท่าที่ควรบอกกันตามตรงฮะเหรียญนี้40บาทขอบไม่เรียบเท่าที่ควรเหรียญนี้40บาทลองดูก่อนนะท่านผู้ชมเนาะผลิต3ล้านเหรียญท่านผู้ชมฮะ หลังจากนั้นก็วาระนี้ใครจำได้ฮะกีฬาแหลมทองใช่ไหมโอเคไหมฮะ30บาทนะไม่ใช่ใหม่ วิงวิงท่านผู้ชมฮะนะแต่เป็นสภาพค่อนข้างจะบอกว่าผ่านการใช้งานก็น้อยมากเอา30บาทถ้าใหม่เอี่ยมป๊าเคยขาย40-50บาทเหรียญเนี่ยโอเคไหม นี่คือเหรียญ1บาทที่ลึกเช่นเดียวกันเนาะหลังจากนั้นท่านผู้ชมมาดูจากสภาพผิวเนาะ นี่คือเหรียญ1บาท3รอบ ตัวติด1ในชุดของเขาท่านผู้ชมฮะมีกันอยู่1เหรียญ2เหรียญ3เหรียญ เรามีกันอยู่3เหรียญโอเคฮะท่านผู้ชมว่าใครอยากได้ เหรียญนี้ปาไม่มั่นใจว่าแอดมินตั้งราคาไว้เท่าไหร่เอ่ยเนาะเขาเป็นคนรับงานเข้ามาท่านผู้ชมฮะ เหรียญนี้เหรียญ1บาท3รอบปาว่าสภาพนี้น่าจะระดับ 70 บาทท่านผู้ชมฮะนะทั้ง3เหรียญนี้ป.ปลาขอ70 บาทค่าเข้าสภาพกันไปนะเป็นสภาพน้ำทองจับในฮะท่านผู้ชมฮะโดนอากาศก็เลยเป็นรูปแบบนี้ถ้าใครดูเป็นนึกออกไหมฮะอ่ะเนาะ70 บาทเอางี้ดีกว่าอ่ะได้เนาะ70 บาทเลยไม่ต้องอะไรมากมายแล้วป.ปลาเห็นอันนี้เขาแปลกนิดนึงเดี๋ยวนี้ป.ปลาขอ60 บาทแล้วกันป.ปลาขยับให้นะดูสภาพผิวแล้วเขาไม่ นะ ก็ไม่เท่าเทียมกันเอาเหรียญนี้ป.ปลาก็60 บาทแล้วกันเหรียญนี้70 บาท2เหรียญเนี่ยเหรียญละ70 บาทโอเคไหมน้ำทองจับในอยู่ท่านผู้ชมฮะเปรียบเทียบดูแบบนี้อันนี้60 บาทโอเคไหมอันนี้ผ่านสนามฮะอาจจะโดนผ้าเช็ดผ้าถูกันบ้างจากของเดิมก็อาจจะเดิมเก่าๆนึกออกไหมฮะนะถ้าเหรียญที่ไม่โดน ของภายนอกมากๆท่านผู้ชมเขาจะออกอาการแบบนี้นึกออกไหมฮะเนี่ยน้ำทองเขาจับในฮะเขาเพียงแต่เก่าเก็บด้านนอกโอเคไหมก็อ่ะเหรียญละ70 บาทถ้ามาถึงตรงนี้ท่านผู้ชมฮะ เหรียญนี้100 บาทถ้าตรงเนี้ย นึกออกไหมท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้เขาได้รับความนิยมสูงสุดด้วยสำหรับ เสด็จวัดพระนครนะสภาพผิวก็ไกลกันเล็กน้อยโอเคไหมฮะเหรียญนี้100 บาทเหรียญนี้130 บาท โอเคไหมฮะอ่ะราคาเหรียญช่องของป.ปลาแต่ละ EP ไม่เท่ากันท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะจบจากแถวนั้นเรามาดูแถวสุดท้ายนี่คือเหรียญ5 บาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะที่ติดอันดับ2กับอันดับ3คู่คี่กับเหรียญสมเด็จย่าเลยนะอันดับหนึ่งก็เป็น75 ปีของการลูกเสือโลกตรงนี้ก็จะเป็นวาระเนี่ยเขาผลิตออกมาเพียงเขาควายท่านผู้ชมมาโทษทีใช้ภาษาแบบนี้เนาะใช้คำพูดแบบเนี่ยท่านผู้ชมมา5 บาทเขาควายเนี่ยเป็นสภาพเก่าเก็บนะ ความเป็นส่วนตัวเขายังเหลืออยู่ท่านผู้ชมฮะตัวเป็นส่วนตัวเขายังเหลืออยู่มีอยู่1เหรียญ2เหรียญ3เหรียญท่านผู้ชมฮะเรามีกันอยู่3เหรียญสภาพเท่ากันเลยนะโอเคไหมฮะผลิตออกมา 500,000 เหรียญเท่านั้นเองสมเด็จย่า 600,000 เหรียญแต่ได้รับความนิยมค่อนข้างจะสูงกว่าวาระนี้นะราคาก็จะไกลกันอยู่ประมาณ5 บาท10 บาท20 บาทนี่แหละท่านผู้ชมฮะว่าป่าจำไม่ผิดนะเนาะอ่ะท่านผู้ชมฮะเก่าเก็บเห็นกันชัดเจนเลยว่าสภาพเดิมๆเขายังเหลืออยู่เหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะยังไงก็ไปคุยกับแอดมินนะแต่ป.ปลาตั้งไว้ให้100 บาทโอเคไหมฮะ100 บาทกันก่อนหลังจากนั้นมาถึงสมเด็จย่าท่านผู้ชมฮะเหรียญละ120 บาท ราคาบางครั้งไปคุยกับแอดมินท่านผู้ชมฮะนะ FC ฮะนะป.ปลาฝากบอกตรงนี้เลยเนาะอ่ะ120 บาทสมเด็จย่าท่านผู้ชมฮะมากีฬาแหลมทองครั้งที่8หรือไงประมาณเนี้ยใช่ไหมเอ่ยอ่ะเหรียญละ100 บาท นะโอเคเนาะสภาพเดิมๆเขาอยู่อ่ะอาจจะเป็นเก่าเก็บแต่สภาพเดิมฮะความคมในเขายังเงาอยู่เห็นไหมฮะอ่ะจบจากตรงนี้ท่านผู้ชมฮะเรามาดูเหรียญสุดท้ายนี่คือเหรียญ100 บาทที่ระลึกโอเคไหมฮะใครอยากได้เหรียญนี้ป.ปลาน่าจะอยู่ที่ประมาณ190 บาทนะ สวยมากท่านผู้ชมฮะพูดถึงแล้วสวยนะเหรียญเนี้ยโอเคไหมฮะ190 บาท มากันแบบ EP สั้นๆกันเลยท่านผู้ชมฮะ EP นี้ป.ปลาติดธุระด้วยแล้วก็เป็น EP เล็กๆเนาะเพราะป.ปลารู้แล้วว่าตัวเองต้องติดธุระก็จัด EP เล็กๆออกไปก่อนนะเพื่อจะได้ไม่ต้องขาดตอนเพราะปกติป.ปลาก็ขาดบ่อยอยู่แล้ว <laughs> โอเคเนาะอ่ะนี่คือรายการเหรียญที่ช่องของป.ปลานั้นนำมาแบ่งปันใน EP ที่ 157 ในวันที่ 29 เดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. 2566 เดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายเป็นหนังตอนอวสานท่านผู้ชมฮะเนาะอ่ะคอยติดตามหนังเรื่องต่อไปว่าป.ปลาจะมีหนังเรื่องอะไรหนังเด็ดไหมหนังบู๊ไหมหนังหายากไหมมาลง EP ต่อไปเนาะคลิปหน้าพบเจอกันคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ